ทิพนันสิริชนะอยู่ในสายกับเราสวัสดีคุณทิพนันสิริชนะค่ะ
ตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทิพนันต้องไปเปลี่ยนนามสกุลนะชนะสิบทิศ
สวัสดีค่ะ
คุณ
ค่ะ
คุณทิพนันคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยกล่าวถึงคุณทิพนันนะ บอกว่าเรียนหนังสือมาก็เยอะหน้าตาก็ดีพ่อแม่ก็ชาติตระกูลดีไม่น่าไปพูดแบบนี้ไปเรียนฝึกพูดมาจากปารินาหรือไง เหตุผลนู่นนั่นนี่โน่นอะไรก็ไม่รู้เออคุณทิพนันได้ฟังคุณทักษิณพูดถึงคุณทิพนันไหมคะ
ค่ะ ก็ก็เห็นเห็นเห็นข่าวช่วงเมื่อคืนน่ะนะคะ ก็ยังตกใจว่าโอ้นี่ได้ได้รับการพูดถึงจากบุคคลแดนไกล นะคะ ก็ต้องต้องต้องขอบคุณคุณทักษิณที่ที่ชื่นชม
อืม
หรือว่าเอ่อพูดถึงในเรื่องของการศึกษานะคะ ว่าว่าเรียนท่านเอ่อคุณทักษิณบอกว่าไงนะคะ เรียนดีใช่ไหมคะก็ต้องต้อง
อุตส่าห์เรียนหนังสืออุตส่าห์เรียนหนังสือมาอย่างดีหน้าตาก็โอเคนี่เขาว่าคุณทิพนันหน้าตาโอเคและใครที่สวยอุ้งอิงเหรอ
ค่ะ ต้อง ต้องขอบคุณนะคะ
ลูกเขาโอลี่
เพราะว่าเพราะว่าตอนเรียนก็ตั้งใจเรียนจริงๆค่ะ เพราะว่าหวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาตอบแทนนะคะ ประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
ให้ให้ได้ มีความเป็นอยู่หรือว่ามีได้เห็นข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็ตาสว่างว่าข้อเท็จจริงที่ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยจริงๆคืออะไรก็ก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณทิพนันตอนที่ฟังคุณทักษิณพูดถึงคุณทิพนันคุณทิพนันนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ถามว่านึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกเหรอคะก็
อืม
ต้องนึกถึงคือต้องนึกถึงว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยต้องให้ให้เขา ติดตามข้อมูลข่าวสารของบ้านเมืองไทยให้ให้เยอะขึ้นนะคะเพราะว่าเพราะว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันมันบิดเบือนแล้วก็ มันกลายเป็นว่าแปลงสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดที่ที่อ้นฟังตอนแรกอะนะคะอ้นอ้นเขาจะพูดเรื่องถึงถึงเรื่องค่าแรงคือพูดถึงในเรื่องของการเอ่อชื่นชื่นชมว่าว่าเราเรียนหนังสือดีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นนะอ้นอ้นอ้นก็ขอบคุณแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องเรื่องการขึ้นค่าแรงหรือเรื่องที่ไปกระทบกับเอ่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะบอกว่าการสื่อสารข้อมูลให้พี่น้องประชาชนน่ะอย่าเอาข้อมูลผิดๆมาใส่ให้ให้ประชาชนได้ได้รับรู้รับทราบอีกเพราะว่าณวันนี้ประชาชนน่ะเขาต้อง
ค่ะ
suffer ต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยต่อเนื่องมาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่มันก็ยังไม่จางหายไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอย่าอย่าอย่าให้มันมีข้อมูลหรือข้อข้อไม่จริงอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเลยไม่ว่าจะเป็นค่าแรงเนี่ยการการที่คุณทักษิณนะพูดถึงเรื่องค่าแรงว่า การขึ้นค่าแรงเนี่ย รัฐบาลจริงๆเนี่ยมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนอยู่เสมอการขึ้นค่าแรงเราก็ต้องพิจารณาทั้งสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายนายจ้างทั้งลูกจ้างแล้วก็ในส่วนของของรัฐบาลเองใช่ค่ะการจ่ายค่าแรงเนี่ยเป็นทางภาคเอกชนเป็นคนจ่ายแต่รัฐบาลเนี่ยในฐานะที่เราก็ภาคเอกชนก็ถือเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้องเราก็ต้องคำนึงถึงภาระหน้าที่ที่แบบที่ทางภาคเอกชนก็จะต้องแบกรับด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของลูกจ้างก็เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึงว่าการขึ้นค่าแรงก็จะมีมีส่วนช่วยในให้พี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มลูกจ้างเนี่ยได้แบ่งเบาภาระค่าครองชีพซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านนายกทักษิณไม่เคยนึกถึงเลยว่าพี่น้องประชาชนในแต่ละภาคส่วนจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นการคิดการบริหารงานในระดับประเทศเนี่ยต้องมองให้รอบด้านแล้วก็ให้ถึงพี่น้องประชาชนในทุกๆกลุ่มจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 นี่คุณกำลังถอนงอกเขานะ คุณทิพนันคุณเอาแหน่ไปถอนงอกเขาเลยนะเนี่ย อืม
อาจจะเป็นความจริงอะค่ะอยากอยากอยากให้คุยกันบนความจริงมากกว่าอย่าบิดเบือนเลยค่ะ
อย่า ค่ะ จะได้อังคารหน้าทิพนันต้องโดนอีกแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ชอบไหมชอบอยู่ในแคร์คิดเคลื่อนไทยสงสัยจะชอบ <laughs> มีความสุขประเด็นคือคุณทิพนันเคยไปพาดพิงเรื่องคดีโกงจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ไหมคะเพราะเห็นคุณทักษิณเขาดิ้นมากเลยอะ
เรื่องเรื่องโกงจำนำข้าวเนี่ยเราเราพูดถึงในเรื่องของการโกงจำนำข้าวนะคะแต่ว่าเรื่องของการขึ้นค่าแรงที่จะไปเกี่ยวพันกับเรื่องเงินจำนำข้าวเนี่ยไม่เคยพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ย้อนกลับไปว่ามันไม่มีจริงๆนะคะใครที่นำนำเรื่องนี้ไปรายงานให้คุณทักษิณทราบเนี่ยกรุณากลับไปหาข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้อย่าให้
อืม
คุณทักษิณนะคะได้รับข้อมูลผิดๆแล้วก็นำมาพูดผิดๆก็จะจะกลายเป็นว่าสื่อสารมาผิดแล้วก็จะถูกพี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตได้ค่ะ
ค่ะคุณทิพนันกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยแนะนำพลเอกประยุทธ์ว่าถ้าหากว่าต้องลี้ภัยให้ไปเช่าบ้านเขาอยู่ก็ได้ คุณทิพนันมองประเด็นนี้ยังไงคะ
ยังไม่เห็นเหตุที่พลเอกประยุทธ์จะต้องลี้ภัยนะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานบนพื้นฐานของความสุจริตและและ การทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและที่สำคัญค่ะก็พลเอกประยุทธ์อยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยและน้อมรับในสิ่งที่ กระบวนการตุลาการนะคะหรือว่าศาลจะได้พิจารณาต่อไปไม่มีการหนีออกนอกประเทศอย่านำบรรทัดฐานของตัวเองนะคะมาเปรียบเทียบกับ บุคคลอื่นนะคะ
อย่าเอาบรรทัดฐานตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนอื่น
โอ้โห กริบเลยค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคุณทักษิณยิ่งลักษณ์ที่ดูไบไหมคะ
เอ่อก็ ขอให้ติดตามข่าวสารจากทางประเทศไทยนะคะ มันอาจจะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลนิดหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าณวันนี้ ระบบการสื่อสารก็สามารถที่จะสื่อสารไปได้ทั่วโลกค่ะ ก็ข้อมูลความจริงก็จะได้เผยแพร่ต่อไปค่ะ ก็ก็จะขอนำนำข้อมูลข้อเท็จจริง หรือว่าณวันนี้ประเทศไทยได้ได้พัฒนานะคะ ได้มีผลงานของทาง ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีผลงานดีๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากมายเหลือเกินนะคะ ก็ก็จะได้นำสื่อสาร ต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณทิพนันสิริชนะค่ะเมียคุณทิพนันบอกว่าหนึ่งคือแม้คุณจะอยู่ดูไบแม้มันจะไกลแต่ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
อย่าเอาข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนออกมาพูดให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าประเทศของเรานั้นพัฒนาไปมากในรอบแปดปีช่วยติดตามเนื้อหาสาระเรื่องราวเหล่านี้ด้วยในฐานะที่เป็นถึงกับเป็นทักษิณนะคะทีนี้มีคนในในใน Facebook เราตอนนี้ก็ สามเค แล้วนะคะคนใน Facebook เราบอกว่าพี่ปองบุญทรงอ่ะอยากจะไปเช่าบ้านที่ดูไบ
อ๋อ <chuckles> อาจจะกวักมือเหมือนกัน <chuckles>
บุญทรงบอกขอเช่าได้ไหม
เออ ใช่
แล้วคุณทักษิณกลับมามาอยู่เรือนจำแทนบุญทรง
สลับกันได้ไหม อะไรอย่างงี้
สลับกันกับบุญทรงได้ไหมคุณทิพนันเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยขึ้นเป็นคือในท็อปนิวส์เนี่ยทำเป็นแบนเนอร์แล้วมีการแชร์กันเยอะมากท่านผู้ชมดูคุณทิพนันเนี่ยเขา quote คำคุณทิพนันว่าฝากให้อ่านข่าวอีกครั้งไม่มีคำไหนเอ่ยถึงโกงจำนำข้าวแต่เข้าใจว่าเรื่องนี้ติดอยู่ในจิตใต้สำนึกท่านที่ยังจำได้ว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวไปหลายแสนล้านบาทแล้วเอาภาษีประชาชนไปเสวยสุขจนทำให้คนไทยต้องชดใช้หนี้หลายปีทิพนันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทีมโฆษกพลังประชารัฐกล่าว <laughs> เห็นไหมเอาภาษีประชาชนไปเสวยสุขเพราะฉะนั้นใครที่ยังบอกโอ๊ยรักคุณทักษิณเหลือเกินคุณต้องอ่านทุกบรรทัดที่คุณทิพนันพูด
ค่ะ
โกงจำนำข้าวไปหลายแสนล้านบาทแล้วเอาภาษีประชาชนไปเสวยสุข ไปเสวยสุขในต่างแดนด้วยนะทำให้คนไทยเนี่ยต้องชดใช้หนี้หลายปีนี่คือความจริง
ใช่ค่ะ
เราไปถามได้มันอยู่ในความจริงนะคะเป็นความจริง